สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV นะครับ เราอยู่กันกับเกมมือถือ Mobile Suit Gundam U.C. ENGAGE ในเซิร์ฟ Global นะครับสำหรับคลิปนี้นะก็จะไปลุยอีเวนต์ใหม่นะครับที่เพิ่งเข้ามานะ ก็จะเป็นอีเวนต์ The First New Type นะครับของ story ในเรื่อง Moon Gundam นะครับอีเวนต์นี้เนี่ยมีกิจกรรมที่แบบว่า สำหรับอีเวนต์นี้นะครับก็จะมี mission ที่เราจะได้ฉายามูนมูนทางซ้ายบนนี้ด้วยนะครับ เป็นรูปมูนกันดั้มนะแล้วเขียนว่ามูนมูนนะครับอ่ะก็ ตัวกิจกรรมนะครับ มันจะมีในส่วนของด่านนะครับ normal 3 ด่านนะครับ แล้วก็ด่าน hard 3 ด่าน แล้วก็เป็นด่าน extra 1 ด่านสำหรับด่าน extra เนี่ย ลงไม่เสีย AP นะครับ แล้วก็แค่ลงให้ผ่านก็จะได้ฉายานะครับ โดยที่ตัวที่เราจะต้องใช้ลงนะครับ สู้กับเจ้ามูนกันดั้มตัวเดียวเนี่ย จะต้องมีตัวคนขับที่ได้จากกิจกรรมนี้นะครับ นั่นก็คือเจ้าหมอนี่นะ อูบาโดโมรีนานะครับ ตัวนี้จะสามารถฟาร์มได้ในภายหลังนะ ในกิจกรรมนี้นะครับ จะเก็บได้ประมาณ 3 บั้งนะครับ แล้วก็ในส่วนของหุ่นนะครับ จริงๆแล้วจากกิจกรรมเนี่ยก็จะได้หุ่นด้วยนะ แต่ว่าเอามาเล่นเนี่ยไม่ผ่านนะครับ ตัวที่จะใช้ผ่านได้นะครับ ก็ ตอนนี้แนะนำนะครับ คนที่มีซาคุนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซาคุ1หรือ2ก็ได้นะ ถ้าอัพ5ดาวแล้วเนี่ย ยังไงก็ผ่านนะครับ แล้วก็ คนที่มีดีโอตัวใหม่นะครับ ตัว5ดาวตัวนั้นก็จะหลบเก่งนะครับ เดี๋ยวเราลงให้ดูนะครับ ในส่วนของตัวอูบาโดมารีนานะครับ เอ้ยโมรีนานะครับ ตัวคนขับเนี่ยเราไม่ต้องอัพเลเวลก็ได้นะ ถ้าเรามีซาคุหรือว่าดีโอนะครับ เพราะว่าแค่ศักยภาพของหุ่นน่ะมันก็พาผ่านได้แล้วนะครับ
なんだ
อันนี้
あの機体は。
เราก็ใช้ซาคุ2นะ ตัว PVE ที่แบบเป็นตัวฟรี อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าตัวนี้จะหลบได้ต้องอัพมาถึง5ดาวนะ เนี่ยถ้าเรามีซาคุ2หรือว่าซาคุ1นะครับ ยังไงก็ผ่านนะครับ หรือไม่ว่าจะเป็นดีโอก็ได้นะ เพราะว่ามันแทบจะหลบแบบ 100% อยู่แล้วนะครับ แล้วก็โจมตีสวนกลับไปเรื่อยๆยิ่งดีโอเนี่ยสวนด้วยอันติน่าจะเร็วกว่าพวกซาคุด้วยซ้ำนะครับ แต่มันเป็นตัว super limited ตัวที่แล้วนะซึ่งหมดไปแล้วนะครับ อ่ะนี่นะก็ถือว่า ผ่านง่ายๆเลยนะครับ
ニュータイプは人類の敵だ。
โอเคเรียบร้อยนะครับแค่นี้เราก็จะได้ฉายาแล้วนะ
人間に古いも新しいもあるもんか。みんな精一杯生きてるんだ。
จริงๆมันจะมีตัวที่ใช้ผ่านได้อีกนะครับ คือตัวที่แบบเน้นเรื่องการหลบนะหรือเป็นตัวมูลกันดั้มตู้นี้ก็ได้นะแต่ว่าอย่างที่บอกนะครับมันต้อง5ดาวนะ ถึงจะแบบหลบร้อยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเอาลงให้ดูอีกตัวหนึ่ง ของผมที่ผ่านได้จะมีอยู่2ตัว นะครับก็คือซาคุ1กับ2นะครับ ตัวหลบตัวอื่น น่าจะยังไม่มีที่แบบหลบร้อยนะ ของผมมีแค่นี้นะจริงๆมันมีตัวอื่นที่หลบได้อีกนะครับ อ่ะลองใช้ซาคุ1 Origin บ้างนะครับ
なんだあの機体は。
ตัวนี้ก็จะสามารถหลบเจ้ามูลกันดั้มได้หมดเหมือนกันนะครับ คือมูลกันดั้มมันจะตีตัวนี้ไม่โดนนะครับ ส่วนตัว Full Armor Thunderbolt นะครับใครมีตัวนั้นเนี่ยถ้าเกิด
ニュータイプは人類の敵だ。
Enchantment เกี่ยวกับเรื่องพลังโจมตีอาจจะพอผ่านได้นะของผมลองแล้วมันยังผ่านไม่ได้นะครับ เพราะว่ามูลกันดั้มเลือดมัน ไม่หมดนะครับคือตัวนั้นมันยืนจนจบได้อะแต่ว่ามันฆ่ามูลกันดั้มไม่ได้นะครับ มันโจมตีเบาไงโซโล่ ตัวนี้ผมก็ไม่ค่อยได้ enchantment มานะยิงไม่ค่อยโดนนะครับ
ニュータイプは人類の敵だ。ニュータイプは人類の敵だ。
รู้สึกว่าซาคุ1จะนานกว่านะเพราะว่าซาคุ2มันตีแรงกว่านะครับ ซาคุ1มันจะยิงเป็นตัวปืนกลแบบนี้นะ ไม่แรงนะครับ และที่สำคัญมูลกันดั้มมาหลบได้ด้วย โหตรงนี้ถือว่านานเลย
ニュータイプは人類の敵だ。
อ่ะเดี๋ยวเรากดเร่งแล้ว ปิดอันติก่อน ตัวนี้ถือว่าฉิวเฉียดในเรื่องเวลาเหมือนกันนะ เวลาเกือบหมดเลยอะนะครับ ซาคุ2จะง่ายกว่าเพราะว่าตัวนั้นมันจะเน้นเรื่องโจมตีประชิดอยู่แล้วนะครับ คือเข้าไปบวกแลกกันเลย
人間に古いも新しいもあるもんか。みんな精一杯生きてるんだ。
จากนั้นนะครับเราก็ต้องเอาตัวโมลีน่านะไปเล่นในด่าน hard 1 2 3นะครับเพื่อเก็บ ตัวเพชรนะครับที่ได้จาก Achievement เนาะที่เหลือเนี่ย Achievement มันจะมีเป็นของรางวัลนะครับจากการใช้ Action Point นะหรือใช้ AP ปกติอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่ามันจะมีตั๋ว ซีล็อกโคกับดีโอติดมาด้วยนะครับ แต่ว่าตู้มันออกไปแล้วนะครับแล้วก็พอเราได้มาเนี่ยตั๋วมันจะหายไปจากคลังไอเทมของเรานะครับก็ไม่รู้ว่าอันนี้เป็นความผิดพลาดอะไรของเขาเนอะนะครับแล้วก็ในส่วนของการเก็บเหรียญนะครับสำหรับอีเวนต์นี้นะครับแนะนำว่า ขั้นต่ำอย่างน้อยนะเราควรจะเก็บเหรียญให้ได้ 150,000 เหรียญนะครับเพื่อจะเอา UR Custom Ticket นะครับทั้งหมด 2,420 ใบนะครับก็มีเวลาจนถึงวันที่ 17 เมษายนนะครับก็ถือว่า 14 วันเนอะหาวันละประมาณสัก หมื่นกว่าๆนะครับหมื่นสัก 12,000 13,000 นี่ก็น่าจะครบได้นะครับหรือถ้าจะเอาชัวร์ๆก็ วันละ 15,000 10 วันนะครับก็จะได้นะครับโอเคครับก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ขอจบไปเท่านี้ก่อนละกันนะครับหากใครที่ชอบนะอย่าลืมช่วยกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ